โสดครับโสด
อันนี้คือพูดเต็มปากเลยว่าโสด
เต็มปาก
คนฮือฮามากว่ายิ่งจะใกล้จบ เอ็ม วี น้อยชิ้นลงเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างกับเรื่อง feedback ชุด
ก็ดีใจนะครับผมที่ที่ทุกคนชอบชอบชุดใน เอ็ม วี กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจกับ เอ็ม วี นี้มากๆอยากให้มันออกมาเป็นมีความเป็นพีมากที่สุด แล้วก็มีความ balance ระหว่างเพลงกับตัวพีให้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ช่วยเลือกชุดด้วยไหมคะ
เลือกชุดเรื่องอะไรนะครับ
ช่วยเลือกชุดช่วยเลือกชุดไหมคะ
อ๋อที่จริงหลายๆชุดเป็นชุดที่พีเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
เพราะว่า fur เราก็เลือกเอง
เฟอร์ก็เลือกเองแล้วก็ที่เป็นอย่างเงี้ยก็เลือกเองใช่ครับผมโซโซ่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลือกเองครับ
ที่คลาด เออ จริงๆมันเอา inspiration มาจากไหนถึงจะแบบว่าให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยชุดนะ
เออมันต้องมองจากตัวเพลงก่อนนะครับผมว่าที่จริงเราเห็นภาพเป็นอะไร แล้วก็พีได้คุยกับผู้กำกับด้วยว่าที่จริงเขามอง visual ออกมาเป็นแบบไหน เราพยายามเลือกชุดที่มันเป็น mood and tone เดียวกับ environment ที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราไปถ่าย เอ็ม วี อย่างเงี้ยครับผม
อืม
เลยเป็นขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นไปแล้ว
fashionista
ก็ก็ไม่ถึงขนาดนะครับผมที่จริงชอบในการแต่งตัวมากกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากใส่อะไรที่ที่เรามั่นใจและมันเป็นตัวเราเพราะว่าสุดท้ายความสุขมันอยู่ที่เราครับ
ถ้าให้พูดถึงมันเป็นตัวเองมันเป็นตัวเองขนาดไหนใน M- ในชุดใน เอ็ม วี ตื่น
ก็ที่จริงมันก็อาจจะมีความเป็นตัวเอง ไม่ตอบไม่ได้ว่าขนาดไหนครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยมันอาจจะมีความแฟนตาซีเข้ามามันอาจจะเกินความเป็นจริงที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าเราอาจจะหางานหรือว่าหาโอกาสที่เหมาะที่จะใส่ชุดนั้นๆยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
ก็เลยได้แบบพอไปเป็น เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็เลยปล่อยของเต็มที่
ก็เอาสนุกสนุกครับผม
อืม
เขินไหมแบบหลายคนแบบมันยิ่งน้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเขินไหม
เออคนคนเลยคาดเดาว่าเอ็มวี หน้าคงไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ
เอ็ม วี หน้าเราจะเหลืออะไรดีอ่ะ
นี่ เอ็มพี่ว่าพีพีก็ต้องคิดไปแล้วลูก
ยังยังไม่ได้ plan นะครับผมแต่ว่าก็ก็คิดคิดไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อย่างมันมันลิงก์กับการเรื่องของในชีวิตประจำวันเราก็เป็นคนแบบสายแฟชั่นด้วยอยู่แล้วค่ะเรื่องแบบการเลือกชุดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
การแต่งตัวอะไรของเรา
ทำไมล่ะครับ
มันมัน
เราเป็น
มันลิงก์กับชีวิตประจำวันที่เราเป็นแฟชั่นอยู่
ประจำวันไหม
อ๋อ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันยังไงบ้าง
เราเป็นสายแฟร์อยู่แล้ว
ก็ที่จริงมันอาจจะ เราพี่เป็นคนที่ชอบเลือกเสื้อผ้าที่ที่เหมาะกับตัวเองมั้งหมายความว่าอะไรที่พีไม่ชอบเลยพีพีก็จะเลือกที่จะไม่ใส่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะกับโอกาสด้วยเออเหมาะกับงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม matching ให้มันเข้ากับเรามากที่สุดประมาณนี้มากกว่าครับ
อย่างพอพีเลือกด้วยความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ยกให้เราเป็นไอคอนทางเรื่องแฟชั่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกไง
ดีใจครับดีใจดีใจที่เราผลงานของเราเนี่ยมัน inspire ใครได้บ้างอะไรหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจที่เอ่อคนมองเราเป็นเป็นเป็นต้นแบบหรือบางอย่างมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจบางอย่างในใจเขาอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
มันกดดันมะกับการที่หลายคนคาดหวังว่าถ้าพี่ออกงานทีมันจะต้องแบบว่า
ว้าว
แฟชั่นว้าวเลย
ก็กดดันนะครับผมก็จากที่จริง เอ็ม วี ก่อนหน้านี้ก็ก็กดดันแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรใน
เออ
เอ็ม วี นี้เหมือนกันแต่ว่าพอ เอ็ม วี นี้มาขนาดนี้แล้วก็ก็กดดันของอันน่าเหมือนกัน
เออ
ด้วยความที่แบบว่าเวลาเราแบบว่าออกงานหรือทำ เอ็ม วี อะไรพวกเนี้ยค่ะชุดมันจะเป็นแบบว่าที่แบบเอ้ยทุกคนพูดถึงหมดเลยแล้วชีวิตประจำวันนะคะน้องพีมีปรับอะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ชีวิตประจำวันพยายามแต่งตัวให้ basic สุดแบบให้ basic ที่สุดอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นชีวิตประจำวันเราเราวันหนึ่งพี่ทำหลายกิจกรรมมากพี่ทำหลายอย่างมากพี่อยากเลือกชุดที่มันสบายแล้วก็เหมาะกับการแบบ movement แบบย้ายไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบกุยกรายรุงรังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะส่วนมากเราจะใส่ขาขาขาม้าป่ะหรือขา
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนกางเกงผ้าอะไรอย่างเงี้ย basic อย่างเงี้ยครับผมอืม
เคยคิดแบบว่าอย่างสบายๆแบบเราเราไหม
สบายสบาย
ไม่ใช่
ก็นี่ไงไปดูไอจีหนูได้เลยก็แบบว่าสบายสบายเสื้อยืดเกงตัว
เออ
แต่เรายังสนุกทุกครั้งเวลาต้องเลือกเสื้อผ้าไหมคะแบบว่าเวลาออกมา
สนุกครับผมแต่เวลาเสียตังค์ก็ไม่ค่อยสนุก
สายช็อปไหมคะเรา
อะไรนะคะ
สายช็อป
ช็อปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเขาบอกว่าจะพบยูได้ที่เอ้ยจะพบเราได้ที่เอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียร์แล้วก็เซ็นทรัลเอมบาซี
ตามห้างเออชั้นนำต่าง
อ่ะพูดถึงพระเอก เอ็ม วี ด้วยพระเอก เอ็ม วี เราจิ้มเองเหรอต้องเป็นพี่อเล็ก
ๆก็เป็นทางทีมช่วยกันเลือกมากกว่าครับผมอาจจะไม่ได้พี่คนเดียวที่เลือกมาที่จริงมันมีหลาย choice มากครับผม
อืมจริงๆตอนจะจิ้มเป็นพี่อเล็กได้ปรึกษาโบก่อนไหมว่าเอ้ยพี่อเล็กเขาอืม
เออปรึกษาโบเหรอครับ
เออนี่ดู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 สินะ
รักพี่โบพี่รักพี่โบอยู่แล้ว
เออ
จริงปะเนี่ย
เอออะไรนะฮะ
เออ
จริงปะเนี่ย
จริงๆครับผมก็เป็นเป็นกลุ่มแบบเป็นพี่ที่พี่โบเงี้ยก็จะรู้จักกับพี่เหนิงเราก็สนิทกับพี่เหนิงอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคนแบบเคยเห็นกันคุ้นเคยกันอะไรอย่างนี้
เออ เพราะว่าพี่โบบอกว่าดีนะที่เป็นพีพีรู้จักกันอืมก็ต้องแบบเออกำหมัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่งั้นจะทุบหลัง
เออ
เป็นไงคะแบบคุยเรื่องแบบการถ่าย เอ็ม วี ต่างๆออกมาแล้วมันก็มีหลายช็อตที่มันยังฮือฮาอะไรเงี้ยคุยกับพี่โบยังไงบ้างคะ
ก็ก็มีโอกาสได้เจอเขางานหนึ่งก็ถามเขาว่าแบบเออเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขา
สีหน้าเขาสีหน้าตอนเขาเราพูดเราถามไปสีหน้าเขาเป็นไง
เขากัดฟันไหม
ไม่เขาไม่กัดฟันเขาก็แบบว่าน่ารักดีก็ไม่คิดว่ามันจะมาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาฮือฮาซีนไหนสุด
เออ
เขาฮือฮาซีนไหนสุดเท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเอ่
นี
อเราทำกันบ้านนะ
เออ
ก็เท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเขาน่าจะชอบซีนที่เป็นเหมือนเหมือนพีนั่งบนตัวพี่อาเล็กเออครับผม
เออ แสดงว่าถ้า เอ็ม วี หน้าไปเนี่ยคือมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องยิ่งกว่าเดิมเรากดดันมะทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุด
ก็พี่กดดันหนูอยู่เนี่ย
ทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุดเอ่ยและทั้งพระเอก เอ็ม วี เอ่ยพี่กดดันมะ
กดดันครับกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าทุกๆงานของพีพีพี่อยากทำมันออกมาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยครับผม พอตัวนี้มันก็เป็นการ set standard ใหม่แล้วของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันหน้าก็อยากจะให้มันดีกว่าครับ
อ่ะพี่ขอถามเรื่องรับปริญญานิดนึงเนาะ
ครับ
วันพฤหัสนี้ วันพฤหัสนี้แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างอะเพราะว่ารอบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก
มัน
็
ปกติไม่คุยกัน
ก็ที่จริงมีการแจ้งเรื่องตารางอะไรต่างๆไปในเอ่อโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกอะครับผมก็สามารถไปดูข้อมูลตรงนั้นได้ครับ
อะไรนะ ต่อต่อต่อ
ไม่ก็คือ detail ต่างๆเรื่องงานรับปริญญาครับผมก็ได้แจ้งไปในโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกแล้วครับผมก็สามารถไปติดตามแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในนั้นเลยครับ
จะมีแบบแฟนคลับสามารถตามไปได้ไหมคะ หรือว่ายังไง
ที่จริงมีการนัดรวมเวลาของของรอบแฟนคลับไปแล้วครับผมทุกคนจะได้มาพร้อมๆกันทีเดียวเลยครับผมแล้วก็พยายามเลือกเอ่อเลือกช่วงที่มันเป็นเย็นๆด้วยครับเพราะว่าเราจะได้แบบเขาจะได้ไม่ร้อนกันด้วยครับผม
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
ก็ต้องรอดูวันนั้นน่ะ
แอบเปรยๆไว้ว่าแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็มีแบบว่า พูดผ่านคนนู้นคนนี้ไปบ้าง
อาทิเช่น
อ่ะย้ำอีกสักทีนึง
อาทิเช่นพูดอะไรไปบ้าง
อะไรนะครับ รู้ผ่านผู้จัดการเขาบ้าง
เออ
ผู้จัดการเราบ้าง
ผ่านสื่อ
เออ ผ่านสื่อตรงนี้ด้วยหนึ่ง
เออ
ย้ำอีกสักทีนึงสิว่าแบบว่าแบบอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
อยากได้อะไร
ไม่ต้องอยากได้อะไรหรอกครับรู้สึกว่าเขาแค่มาเราเราก็สบายใจแล้วเราก็ดีใจแล้วครับผม
เออ แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
เขาน่าจะรู้มั้ง
เขาน่าจะรู้
จิ้มไปแล้วเนาะของอ่ะจิ้มของไปแล้วเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
จิ้มของไปแล้วยัง
เดี๋ยวจิ้มไปใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
อ่า
พี่ถามถึงในรายการหน่อยที่รายการเรายืนยันกับพี่หนุ่มว่าเราโสด
ครับ
แต่คนรู้สึกว่าโสดจริงเหรอ
ก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ
แสดงนี้พี่ก็ไม่โสดสิเพราะพี่อยู่กันเยอะเลยเนี่ย
เออ อ่ะ
ลูก
โสดครับโสด
อันนี้คือพูดเต็มปากเลยว่าโสด
เต็มปาก
ขอขอไปคุณพูด
โสด
โสดหรือโสดครับ
อ่ะกับกับกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
กับเรื่องความรักเรามองยังไงบ้างคะ
ความรักเหรอครับ รักคือการให้ให้คนที่รักไป
แล้ว
อันนี้ร้องเพลง
เออแล้วตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
ก็มีครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็รับความรักจากพีทุกวันอยู่แล้ว
อุ้ยดาราดาราเนอะ
อะไรนะฮะ
ตอบดาราดารา
ก็นี่คำคำถามดาราไง
เออพี่ถามสุดท้ายแล้วสัญญากับนาดาวเพราะบิวกิ้นเขาตอบไปแล้วเราสัญญากับนาดาวเหลือยังไงบ้าง
ก็สัญญากับทางนาดาวใช่ไหมครับผมก็ที่จริงยังอยู่ยังอยู่ที่บริษัทนาดาวบางกอกเหมือนเดิมครับก็ได้ได้คุย detail อะไรต่างๆกับทางผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือเพิ่งตอบไป
ใช่ครับ
โอเคครับ
พี่ฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ ฝากเอ่อ เอ็ม วี เพลง I Do It How You Like It แล้วกันนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วไปดูได้ที่เอ่อ YouTube Channel นาดาว Music นะครับผมแล้วก็รับฟังได้ที่ Streaming ทุกช่องทางนะครับ แล้วก็มีงานเอ่อคอนเสิร์ตนะครับ The Last Twilight นะครับผมเป็นการจบโปรเจกต์ บี เค พี พี Project นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ fan meet หมดยังอ่ะ
เนี่ยครับ บี เค พี พี เอ่อไอตัวเนี้ยแหละครับผมเป็น Last Twilight เป็นคอนเสิร์ตครับผมจัดที่จุฬา
ที่เดินสายทั่วประเทศอ่ะนะ
อะไรนะครับ
ที่เดินสายทั่วประเทศอ่ะนะ
fansign จบไปแล้วครับผมอันนี้อันนี้เป็น fan meeting ครับ
โอเคครับ